สวัสดีค่ะ วันนี้สาวอ้อธาตุพนมอยู่ที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชนครพนมนะคะ วันนี้เรามาชมบรรยากาศการบวงสรวงของคุณเต๋าภูศิลป์นะคะ ตอนนี้ก็ ทำพิธีแล้วก็ถ่ายภาพกันอยู่นะคะ
คุณข้าวทิพย์ธิดาดินข้าวทิพย์ธิดาดินเชิญครับขอโทษครับ
พี่ข้าวพี่ข้าว
อ๋อนี่คุณข้าวทิพย์นะคะ
ไม่ได้ตัวหน่อยแล้วสูงตัวหน่อยเนาะ
ข้าวทิพย์ธิดาดิน
เสร็จแล้วเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ การอันถวายเครื่องบวงสรวงบัตรพลีกรรมเครื่องเทวตาพีเครื่องเกียบูชา ได้สมบูรณ์ผลผลเปี่ยมไปด้วยสัพพมิ่งมงคลทุกๆประการลำดับต่อไปเรียนเชิญบริษัทเมซิโอจำกัดบริษัททวีสุข789จำกัดพร้อมตั้งบายสีขอถวายพระธาตุเจ้าจอมมุนีพระเจดีย์ธาตุพนมบรมชัยต้นพึ่งต้นเทียนวางเวียนล้อมมาครูของตุงฉัตรประบัติไหวราชวัตรผนังยุงตั้งติดในถวายไว้บูชาพระทศพลขอที่พึ่งอันสูงสุดคือไตรรัตน์ตามร่มฉัตรกั้นหัวทั่วทุกหนที่พึ่งเอ่ยปูข้าดูมืดมนไม่หยุดพ้นพระพุทธพระมุนีด้วยการกล่าววาจาเป็นสัจจะสิ่งพึ่งพระไตรรัตน์จนวันสิ้นขอกิเลสชั่วช้าสิ่งราคินจงสูญสิ้นพาคุณค่าสู่นิพพาน สาธุสิ้นคำรบนพเจ้าฝูงข้าพเจ้าจะอ่านบวงสรวงสารบูชาสัตนาคราชเจ้าชาวบาดาลสถิตสถานรักษาพระเจดีย์องค์ประถมสัทโทนาคราชงามองค์อาจศรัทธาเป็นราศีรัศมีสีน้ำเงินสง่าดีเฝ้าเจดีย์ทิศอีสานต้านไพรีองค์สองทรงศีลมิได้ขาดนามประกาศศีรวุฒิพิสุทธิ์ศรีเก็บกายเขียวเหมือนแก้วนิลมณีเฝ้าเจดีย์เบื้องทิศาอาคเนย์องค์อิริวุฒินาโคเจ้าอยู่เฝ้าพระธาตุในหันเหวรกายเขียวอ่อนด้านอาคเนย์รักเทเสมาบวางวายองค์สี่ชี้นามโอตปะทรงลดละสิ่งชั่วช้าพาชิบหายด้วยเกรงกลัวบาปกรรมทำอันตรายทรงเฝ้ารายรอบพระธาตุหรดีนาคองค์ทรงนามพระหูสัจจารู้วิชาทั่วทั่วเป็นราศีเกศแก้วสีชมพูดูดังมณีหรดีทิสาเป็นเวรยามอีกองค์ทรง รัศมีสีแสดเฝ้าระแวดระวังภัยให้เกรงขามจากพระมุขที่นาคเรืองนามเขตขามพายักษ์เป็นภูมิเนาองค์สุดท้ายทรงปัญญาเลเดชอยู่นิเวศพายัพคอยเฝ้าชื่อปัญญาเตชะไม่มัวเมาเกรดกายเจ้าขาวแจ้งดังแสงจันทร์ทั้งเจ็ดองค์ทรงฤทธิ์สถิตทองเลื้อยล้อมรอบลานเขตขันไม่ห่างจากพระธาตุแม้สักวันช่วยการรักษาทุกเวลาขอเชิญนาคราชทั้งเจ็ดจงเสด็จมารับเครื่องไหว้สาน้ำใสลอยมะลิมาลาเป็นสื่อพานาคเจ้ากับใจเรากลิ่นธูปควันเทียนทั้งเจ็ดดอกแทนคำบอกที่เราข้าได้จุดเผาให้กลิ่นหอมถึงกลิ่นที่นาคเนาว่าข้าพเจ้าทั้งหลายมาไหว้ด้วยศรัทธาขอให้นาคทั้งนั้นจงมาช่วยอย่าให้ม้วยด้วยโรคอันหนักหนาขอให้หายจากสัพพโรคาหูตาแขนขาให้สบายแม้นภัยผีพายปอบมาลอบเข้าจงช่วยเป่าให้พ้นจนตัวหายอีกคุณใสมนต์ดำที่อันตรายขอให้พ่ายหลีกพ้นมนนาคาเมื่อสิ้นโรคสิ้นภัยร้ายทั้งผองฝูงข้าปองอวยชีพให้พระพุทธศาสนาจะยึดถือตามแนวพระนาคาที่รักษาแก้วทั้งสามทุกยามวันด้วยเดชะบารมีแห่งพระธาตุนาคราชมเหสักรักเขตขันบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันอภิวันไหว้สาบูชาขอบุญนั้นจงพาข้าทั้งหลายถึงสุขนิราชทุกเจริญชันษาแม้นสิ้นชีพไปสู่ดุสิตารอเวลาศาสนาพระศรีอานนท์เทินด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองครับ มีความเชื่อความศรัทธาในทิศภาวะแห่งบุญบารมีแห่งองค์เทพบุตรนาคราชทั้งสี่ตระกูลวิรูปักโข ชัพยาปุตตะ กัณหาโคตมะเอราปะทะปู่ศรีสุโธนาคราชแห่งอีสานทิศชมพูนาคราชแห่งอุดรทิศพระยาศรีสัตนาคราชแห่งนครพนมทิศพระยามุจรินนาคราชพระยาอนันตนาคราชพระยาภุชงค์นาคราชพระยาดำแสนสิริจันทรานาคราชพระยาเพชรภัครนาคราชอือลือนาคราชราชาพระยายัสมันนาคราชและพระยานาคทุกหมู่เหล่าในทุกทิศานุทิศทั่วสากลและจักรวาลข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายดอกไม้มงคลน้ำมันเครื่องหอมและเครื่องสักการะบูชานี้ตลอดจนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างจงสำเร็จแก่องค์เทพบุตรนาคราชตลอดถึงนาคราชทุกหมู่เหล่าจงรับและจงประทานพรอันประเสริฐให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดโชคลาภร่ำรวยโชคดีตลอดจนขอให้มีที่ดินที่อยู่อาศัยมีทรัพย์สมบัติอันมั่นคงดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดีและสร้างบุญกุศลได้ตลอดไปขอคำอธิษฐานนี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัวและเหล่าบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลายเอหิสังฆังปิโยนาคะ สุปันนานังนามามิหังกายวาจาจิตตังอหังวันทาวาสุรีนาคราชอนันตนาคราชภุชงนาคราชมุจรินนาคราชดำแสนสิริจันทรานาคราชเพชรภัทรนาคราชอือลือนาคราชยัสมันนาคราชพระยาศรีสัตตนาคราชนาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิข้าพเจ้าทั้งหลายอันอยู่ในมณฑลพิธีและมีรายนามอยู่ในมณฑลพิธีขอน้อมถวายโภชนาหารพร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้เครื่องบวงสรวงของเหล่าบริวารทั้งหลายแด่องค์เทพเทวดาเจ้าทั้งหลายเหล่าพญานาคทั้งหลายองค์ปู่พระยาศรีสัตนาคราชขอท่านได้โปรดเมตตารับเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ผ่านมาหากพวกข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำการใดอันเป็นการล่วงเกินต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทพพรหมทั้งหลายเหล่าพญานาคทั้งหลายด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนามิได้ก็ดีพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบขอขมากรรมต่อแต่นี้สืบไปพวกข้าพเจ้าทั้งหลายจะบูชาท่านและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมเมื่อเป็นดังนี้แล้วขอพรทั้งสิ้นทั่วสากลจักรวาลจงสำฤทธิผลแด่ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมครอบครัวและเหล่าบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายอันอยู่ในมณฑลพิธีและมีรายนามอยู่ในมณฑลพิธีพร้อมครอบครัวและเหล่าบริวารทั้งหลายหากดวงตกดวงต่ำถึงการปีชงขอบารมีเหล่าเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายเหล่าพญานาค